สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเมนูง่ายๆส่วนผสมน้อยแต่อร่อยไม่ธรรมดามานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เมนูที่ว่านี้คือผัดวุ้นเส้นชะอมนะครับ ใส่ไข่ใส่หมูสับครับ ไม่มีหมูก็ใส่ไข่ครับไม่มีไข่ก็ใส่หมู ไม่มีทั้งไข่ทั้งหมูก็ใส่แต่วุ้นเส้นกับชะอมก็อร่อยนะครับ มันขึ้นอยู่กับขั้นตอนวิธีการผัดนะครับ ผัดยังไงให้เส้นไม่ติดกันเป็นก้อนครับ เมนูนี้ทำง่ายมากๆครับ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ส่วนผสมก็จะมี วุ้นเส้นครับวุ้นเส้นแห้งครับแช่น้ำประมาณห้านาทีครับ จะตัดเป็นท่อนก็ได้หรือไม่ตัดก็ได้นะครับตามชอบเลยครับ มีชะอมครับ ไข่ไก่ครับ หมูสับครับ พริกกระเทียมตำหยาบ ผงปรุงรสครับ น้ำซอสครับเราจะผสมน้ำซอสไว้ให้เสร็จเลยนะครับก็มีซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมซอสฝาเขียวครับ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่าครับ อัตราส่วนผมจะใส่ไว้ใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันเจียวหมูอีกแล้วนะครับ พริกกระเทียมครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอมครับ พริกกระเทียมหอมแล้วก็ตามด้วยหมูสับครับ กลิ่นมาเลยครับ พอหมูเซ็ตตัวหน่อยก็ให้เราใส่น้ำซอสลงไปสักช้อนนึงครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปก่อน พอหมูสุกก็ตามด้วยไข่เลยครับ ผัดไม่ยากนะครับผัดวุ้นเส้น ทำให้ถูกขั้นตอนแค่นั้นครับอร่อย รอให้ไข่มันเซ็ตตัวนิดนึงนะครับ พอไข่มันเซ็ตตัวประมาณนี้ก็ใส่วุ้นเส้นเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสของเราเลยครับ วุ้นเส้นนี่ถ้าเราตัดสักหน่อยเนี่ยมันก็จะผัดง่ายนะครับมันจะไม่พันกัน ถ้าเราไม่ตัดเลยนี่มันก็จะพันกันนะครับ นี่ก็แล้วแต่ตามชอบนะครับ ตอนนี้เร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟกลางได้เลยนะครับ ใส่ผงปรุงรสครับ พอน้ำเริ่มแห้งนะครับพอเราผัดน้ำเริ่มแห้ง วุ้นเส้นก็สุกดีแล้วนะครับ เตรียมเลยครับ พระเอกครับ ชะอม ให้มันมีกลิ่นไหม้กระทะหน่อยๆนะครับผัดให้แห้งเลยครับ ให้พอได้กลิ่นชะอมหอมออกมานะครับ พอชะอมมันโดนความร้อนมันจะมีกลิ่นหอมออกมานะครับ บวกกับกลิ่นไหม้กระทะนี่โอ้โหหอมมากเลยครับ น่ากินมาก ครับ ประมาณนี้ครับ น่ากินมากครับ แห้งๆร่วนๆครับ หอมชะอม ครับปิดไฟได้เลยครับ จัดเตรียมเสิร์ฟกันเลยครับ สำรับเสร็จเรียบร้อยแม่เมืองกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เอา ผัดวุ้นเส้นตีเนี่ยสูตรใด
ผัดวุ้นเส้นชะอมหมูสับ
หืม ของโปรดอีกแล้วเมนูเส้นมาแล้วโอ้สีสันแม่เป็นตาแซ่บเนี่ย
ชะอมหอมหอมวันนี้
เออ ตอนนั้นกลิ่นมันโชยออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
กลิ่นหอมๆแต่มันมันมีออกกลิ่นเผ็ดๆด้วยนะ กลิ่นนะ
ใช่มีพริกด้วยใส่พริกด้วย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองชิมมันก่อน
วันนี้ไม่ใส่พริกแห้งใส่พริกสดวันนี้
ปกติเขาผัดวุ้นเส้นเขาก็ติบ่ใส่พริกมันบ่ล่ะแต่ที่นี่เพิ่มรสชาติด้วยการใส่พริกลงไปเหรอ
อ๋อ ต้องมีรสชาติหน่อยหนึ่ง
เออ เดี๋ยวเด้อ
กินกับน้ำพริกอ่อง
มาค่ะพี่น้องมาลองซิมผัดวุ้นเส้นนำกันเลยค่ะเด้อเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
สีสันเหลืองอร่ามงามตาแท้
ผัดวุ้นเส้นง่ายๆ
หือ ชิมดูก่อน ชิมดูก่อน
เมนูเส้นเส้น
อือหื อ
ไง
มันก็นุ่ม
อืม
อืม
นุ่มอีกแล้ว
หอมชะอม
หอมชะอม
กลมกล่อม
อืม
เผ็ดนิดๆอืม ใช่เลย
อืมใช่เลย
อืม
ถูกใจใช่เลย
เมนูนี้นะ
อืม
ผ่าน
ป้าแล้ว
ผ่าน
อืมอืมใช่เลย
ใช่เลยเป็นเมนูเป็นรสชาติที่ชอบ
อืมอืม
สิมีค่ะ
เอาอีกแล้ว
อือหือ หมูนุ่มๆนะ
เออเออ
ไข่ก็หอม
เออเอาชิมเข้าไป
อืม ชะอมก็หอม อือหือ อืม
หมดจานกินเปล่าๆหมดจาน
เนี่ย กินเล่นก็แซ่บ อืม เนาะเอาจริงเอาจริง มาค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันนะคะเด้อ อืม เอาจริง
วุ้นเส้นวุ้นเส้นโอ้โห
อือ สวยอลามงามตามากโอ้โห
น่ากินน่ากิน น่ากินครับ
โอ้โห
กินง่ายครับวุ้นเส้นตัดกินง่ายครับ
เฮ้ย
ไม่พันกันขยุกขยิก
มีไข่มีหมู
ไม่เป็นก้อนครับไม่เป็นก้อนขอบคุณครับ
มีไข่มีหมู
ผัดแบบไม่เป็นก้อน
เดี๋ยวเอาน้ำพริกอ่องให้เราก่อน น้ำพริกอ่องกับโอ้ เป็นเมนูง่ายๆแต่ว่า ก็เรียกน้ำย่อยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าภาคไหนเป็นภาคไหนวันนี้ มี น้ำพริกอ่อง
โอ้โห
ใต้ก็มีครับสตอครับสตอ
ปนกันเอเล่อยู่บัดทีนะ ปนกันทั้งสตอทั้งแตงกวา
อืม
โอ้โห นี่ดับกระหายด้วย น้ำแดงเย็นฉ่ำ
น้ำแดงด้วย
ชื่นใจ
อืม
อืมใช่เลย
อร่อยผัดวุ้นเส้นหอมชะอม
ป๊าด
อืม
เมนู
อร่อยจริง หอมชะอม
ไม่ใช่อร่อยเล่นๆใช่ไหม
ไข่นุ่มๆหมูนุ่มๆมีความเผ็ดนิด
เออ อือหือคุยเอาคุยเอาละครับมือนะครับ
ๆอร่อยอร่อย อื้อหือของโปรดแล้วเส้น
ได้รสชาติจะมีความเผ็ดขึ้นมาหน่อยนึงแล้วมันกลมกล่อมมากเลยอะ
อืม
หวานกำลังดีเค็มโอ้นัว
อืม พริกอ่องก็เข้าท่า
อืม
ทำอะไรก็อร่อยที่เรา
เขาบอกให้ไปเปิดร้านขาย
ชมตัวเองอีก อื้อหือพริกอ่องกินกับสตออร่อย
เข้ากันอยู่
อืม
อื้อหือ น้ำพริกอ่องกระแซ่บค่ะพี่น้องอื้อหือ
อร่อยเข้ากัน เข้ากันเข้ากัน ลองดูครับเพื่อนๆสูตรนี้
แซ่บอีหลีค่ะ
ทำง่ายมาก ผัดวุ้นเส้นใส่เครื่องเยอะก็ผัดมาแล้ว
อันนี้เขาเรียกผัดวุ้นเส้นของแท้
ใช่ผัดวุ้นเส้นง่าย
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีไข่มีหมูก็ใส่แต่หมูก็ได้
ๆอ่าไม่มีทั้งไข่ทั้งหมูก็
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ก็ไม่ต้องใส่
ใส่แต่ชะอมกับวุ้นเส้น
ใช่
ก็แค่คุยกันเนี่ย โอ้โหเส้นนี่มันแบบมันไม่เกาะไม่ติดไม่พันกันเลยกินอร่อยกินง่ายมากเลย อือหือ
กินง่ายใช่ไหมร่วน
กินง่ายๆร่วน
ๆอร่อยด้วยแห้งๆอ่ะ
อืม
ผัดวุ้นเส้นต้องแห้งๆนะ
ดูดิโห
มีกลิ่นไหม้กระทะหน่อยๆอร่อย เติมครับเติม ต้องรีบๆเดี๋ยวหมดก่อน
รีบบ่รีบก็เบิดก่อนแล้ว
ไม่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 ค่อยพูดแล้วน่ากลัวแล้ว น่ากลัว ไม่ค่อยพูดเนี่ย ต้องรีบเราต้องรีบตามอ่ะ thank you งั้นไม่ทัน ไม่ทันก็แหละถ้าเขาเงียบๆอ่ะ
พอเงียบไว้แล้วกับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน่ากลัวแล้วถ้าเงียบเนี่ย พายุกำลังจะมาแล้วถ้าเงียบเนี่ย
อิ่มแล้ว เผ็ดกำลังดีกลมกล่อมกำลังดี
อืม เกือบหมด
เกือบหมด
จานใหญ่ๆ
เมนูง่ายๆแต่ก็อิ่มได้เหมือนกันพุงกลาง ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมค่ะฝากพี่น้องกดถูกใจกดติดตามให้ในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะอันยอง